ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับไหน
อยู่ที่หมู่เกาะเพตา
อุทยานเนาะเออ
อุทยานหมู่เกาะเพตา
เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโออยู่แป๊บนึง อืม อืม โอเค เอาวางได้เลย อืม
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนอเมซอนนะเปล่า โอ้โห
ตัวอย่างใหญ่
ไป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 ดูกับมาม่า
เพราะว่ามีนางพญาด้วยตรงนั้นน่ะ ตัวใหญ่กว่า
เออไปดูกับมาม่าไป
พญาตัว เห็นนางพญามันด้วย
อืม
ป่ามันกว้างกว่านะตัว โหลูกมัน
โอ้ยแถวซื้อตั๋วยาวมากค่ะ
เพิ่งเปิดหรือเปล่า
ฮะ ก็พี่บอกว่าแมวน้ำกี่โมงอะ
สิบโมง
เออนี่สิบโมงกว่าแล้วอะ
มามามาดูกัน ไม่ว่าเสียงโอ้โห นี่ ไอ้ นี่แบบ ไอ้ก็ ปลาช่อนเล็กๆสองตัวใหญ่ ใหญ่มาก
ไป
ใหญ่กว่าใหญ่
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ
จ้าร้อยสามสิบค่ะ
ได้ครับ มามาขอสิบบาท
โอ้โหโชคดีนะเนี่ยมาทางที่แบบว่า
เปรียบเทียบ
ควายแม่โอ้
อ่า
เดี๋ยวอีกสิบนาทีนะคะแมวน้ำจะโชว์นะคะ
อ๋อ เริ่มสิบนาทีนะครับ
ลูกค้าไปที่ลานโชว์ก่อนได้นะคะ
ได้ครับ
ครบแล้ว
ขาดอีกหนึ่งบาท
ถ่ายเป็นยังไงเหรอ
เอาเลยครับได้ขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูแมวน้ำก่อน
อันนี้อันนี้ของสิบบาท
อ่า อ๋อ
ลูกค้าไปดูแมวน้ำได้เลยนะคะสิบโมงครึ่ง
ครับไปเดี๋ยวเราไปดูแมวน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานะ
ปัน ปันไปดูแมวน้ำก่อน มาเร็วสิบโมงครึ่งเดี๋ยวเดินไปไม่ทัน
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้ไม่ไม่อยู่ครับพี่เดี๋ยวเข้าไปอีกทีวันจันทร์เลยได้ไหมครับ พี่อ่าได้ครับพี่ ครับสวัสดีครับ
ฉันหัวเราะลูกนี้ปลาหลอกสีได้หนักมาหลังต้อง ไปดูต่อดีกว่ามันต้องอลังการแน่ๆ
จะบอกว่าไอ้ปันมาจนมันจำได้มันวิ่งไปได้แล้วนะ
อืม
แต่อีกตั้งสิบนาทีนะ ใช่แต่ก็ ตอนมาที่สร้างใหม่ๆนี่สียังโอเคนะ
อืม
ตอนนี้เริ่ม มันแอบยิงซุ่มยิงด้วยเมื่อกี้
อืม
ปาปันปัน
นี่นะครับนี่คือความแข็งแรงของครีบหน้าของแมวน้ำของเรานั่นเองนะครับ เราเห็นการยกหางกันแบบธรรมดากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองเพิ่มลูกฟุตบอลให้อีกหนึ่งลูกนะครับมาดูกันหน่อยคราวนี้ถ้าเราเพิ่มลูกฟุตบอลให้อีกหนึ่งลูกแล้วเที่ยวเราจะยกหางได้ดีขนาดไหนอ่ะต่อไปรับลูกฟุตบอลแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออนี่นะครับเออถ้าสังเกตดูดีๆแมวน้ำของเราจะใช้หนวดนะเพื่อช่วยในการประกบลูกฟุตบอลนั่นเองนะครับ เราเห็นความแข็งแรงที่อยู่กับที่กันไปแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความ
มาก่อนกลับไปสนาม อ๋อ
ทำไมหรอ
ไม่ได้เห็นปันปันมันเดินเข้ามาแล้วนายก็เลยซื้อแค่ของลูกกับกับของไน
อ๋อ
นายก็เลยไม่ได้ซื้อของมันมันเดินเข้ามาทะลุทางนี้
อืม
แล้วก็ขอใจดี ไม่ต้องซื้อตั๋ว
อ๋อ อืม ดูน้ำตรงนี้ใส ปิ้งเลยปันปัน
แต่เขาอ่ะเขียนว่าห้ามว่ายน้ำทำไมอ่ะ
โอ้ป๊าป๊าลืมพา casing มา
อะไรอ่ะ
Testing คือ
casing ไว้สำหรับใส่ใต้น้ำ
เออ เฉยเฉย
ดูร่องนมก่อน
ไม่เป็นไรเรา ไหว้ศาลก่อน
เออตังค์ไม่กี่บาท
อ๋อ
เออตังค์ไม่กี่บาทนี่จะกำไรได้ยังไง
เอาละเดี๋ยวเราเดินทาง น้ำนี่ใสกริบเลย แต่ว่าไม่ให้เล่นน้ำ อีกทีนะหนึ่งสอง สาม
ใช้ใบไผ่
เดี๋ยวเราเอาใบไม้ลงนะป๊าป๊าใช้ใบนี้นะหนึ่งสองสาม
เออ ป๋อม
ว้าย
ป๋อม ป๋อม
ป๊าป๊าตกอยู่ตรงนี้
ป๋อม
ติดบั๊กเหมือนกัน
เมาไม่ได้กินบ้าง
ถ้าหมามาลื่นลงไปจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เอาหมาม้าหมาม้าเดินอ้อมดีกว่า
เออชนะหนึ่งต่อหนึ่ง
เมื่อกี้ปันปันเอาใบไม้ใบใหญ่ติดบั๊ก ลอยแอ้งแมงอยู่ตรงนี้หมาม้า
เออ
กระเป๋าว่ายน้ำอยู่ในรถ
ก็ไม่ต้องไงฟันบอกเองว่าใส่ชุดนี้
ไป
แว่นตา
ไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่สาวอ้อมมา ไม่ต้องใช้ว่ะเพราะว่าเอาหน้าลงไปในน้ำไม่ได้น้ำมันลึก
ใช้
น้ำเค็มมันโดนตาแล้วตาแสบ
ห้ามเอาหน้าลงน้ำ
ไม่งั้นเดี๋ยว
มันไม่เหมือนกับน้ำในสระ
ซื้อของเล่นกันไหมก็คือว่า
อืม
ใช่
ก่อใจ
ใช่
อืม
มา นี่แน่ไม่ไม่
ค่ะ
โอ้ตรงนี้เป็น
โอ้ยตีหมาม้าหลายทีแล้วนะหมาพังนะ
ปูกี้บาร์โอ้ มันจะมี Walking Street อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
ตอนนั้นเนี่ยตีหมาว่าหลายทีแล้วเนี่ย
อีเตย เฮ้ยบอกว่าอย่าเห็นบอกว่าใส่ชุดแบบนั้น <laughs> ใส่บิกินี่กับกางเกงใน <laughs> อะไร
อืม
ถ่ายทำไม
โอ้โหดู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  ดูวิวดีจังเลย ไปเดี๋ยวเราข้ามถนนไป ดูวิวกันดีไหม
มันอยากเล่นทราย โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูซ้ายดูขวาใจเย็นๆนะปันปัน อ่ะข้ามเลย โอ้โห เราไม่เคยมาทะเลตรงนี้เลยเนาะ
อืม ส่วนใหญ่เราก็จะผ่านตลอด
อืม จะลงน้ำเลยเหรอ
มันอยากเล่นน้ำอ่ะพี่ป๋อง
น่าเสียดายมันไม่ไม่มีชีวิตอ่ะมันตายแล้วอ่ะ น่าเสียดายใช่ไหมหรอคะ น่าเสียดายเหรอ เหมือน
จำได้ไหมคราวที่แล้วคุณปันมาดูหอยแต่ละชนิด
จำได้
อืม ดูไว้ก็ได้อันนี้หอยมือเสือ
หอยมะลิ หอยปีกนางฟ้า
นี่หอยเบี้ยโป่งลายเสือ
นี่หอยหนาม
โอ้โห หอยกระต่าย
โอ้ยมีหอยหนามทุเรียนด้วย
สังนารี
หอยปอ
หอยโป่ง หอยเบี้ยแก้ หอยด้วง หอยงูเหลือง นี่หอยสังชี หอยสังงา
หอยฝาชี
หอยเชลล์ หอยข้าวโพดดำ โอ้มันเหมือนข้าวโพดเลย หอยสังหนาม หอยเจดี มีตัวผู้กับตัวเมียด้วย หอยปิ่นปักผม หอยข้าวโพดแดง โอ้ ตรงนี้หอยหนามทุเรียน
ทำไมมันไม่เหมือนเลย
หอยปีกนางฟ้า
อ๋อ
มีหอยมะลิด้วย หอยก้างปลา แล้วก็หอยเงาะ
จบ
ดับแล้วอ่ะจอ
The end The end
ไม่ไม่ไม่มัน นั่น ดีเอ็น
อ่ะ
The end
ครับ อ่า
นี่เนี่ย
อืม
ขึ้นมา
เขาแบ่งเป็นยุคไง
พัฒนา ตาราง ธรณีกาล
เฮ้ยหมาม้าไม่อยากจะ ทำไม ช้างแมมมอธทำไมมันมาได้เนี่ย
เขาเป็นยุคไง
นะ อ้าวแล้วเราอยู่ยุคอื่นแล้วไม่ใช่ยุคนี้เราไม่มี
ไหนปันปันมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยไหม อ่ามาเร็ววันนี้ถ่ายรูปตรงนี้หมามะ ตอนนี้อยู่ไหนครับหมามะ
อยู่ที่สุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี
โอ้วันนี้วันที่สิบสามธันวา เฮ้ยสิบสิบสิบสอง
สิบสอง
โอเคครับนี่ตอนนี้ยืนอยู่บนสุสานหอยเลยเนาะ
ลื่นๆหน่อยเนาะ
น้ำกำลังขึ้นก็เลยเห็น ไม่เยอะมาก อืม
มามาที่นี่เมื่อห้าหกปีก่อน <coughs> ห้าหกพันปีก่อน
อื
อืม
มต้องมาเมื่อ อืมไป จริงๆมันโบราณขนาดไหนทุกที่บนโลกก็โบราณเพแหละเนาะ
อืม
อืมไม่ได้เกิดใหม่ตลอด
ไปไป ไปไป
อ้าวไป
โอ้โห หนึ่งพันสอง
ไม่ดูแล้ว
สองร้อยเมตรนี้ก็พอพอพอกับนั่น
ทางศึกษาธรรมชาติ
อ๋อ
ที่รอบที่แรกที่เราเดินกัน
ที่เราคิดว่าหลงทางใช่ไหม เออ พี่ว่าคราวที่แล้วเราเดินน่าจะคุ้มกว่านี้นะ
อืม
คือเดินแบบเดินหลงไปแล้ว
เดินหลงไปแล้ว
อืม
มีพายเรือด้วย
อย่าบอกว่าจะจุ๋มทีนี้แบบไม่ดูทางดูแต่กล้อง
เออ โอ้แต่น่าสนเหมือนกันนะพายเรือแต่
อืม
ชุดไม่พร้อม พอชุดไม่พร้อมแล้วเดี๋ยวนั้น
มด
ก็ ไม่มีชุดอีกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงไม่พร้อมคือ ตัวโทรศัพท์ตัวนู่นตัวนั่นตัวนี้
อ๋อ
ถ้าเกิดลงแล้วเดี๋ยวมีปัญหา
กลัวรถกลัวเรือคว่ำ
มาหน้าหมา
อืม
ลา
ต้นลำพูน
ลาพุ
ลำพูน
มันจะขึ้นที่ป่าชายเลน
มาอ่านลาพุเลย
ไม่มีรากแก้วดอกรับประทานได้ลำพูน
โอ้
ไม่เคยกิน
ไหน ไหนลำ
ดอกลำพูน นี่ไง ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ที่ปันปันแอบชื่นชมค่ะ มีไหมเสียง
ทำฟังเสียงทำยังไงอ่ะ เมื่อกี้ฟังเสียงยังไงอ่ะปันปัน
ฟังฟังฟังเสียงไง
สุดยอด
แต่รู้สึกเส้นนี้จะใกล้กว่ารอบที่แล้วเนาะ รอบที่แล้วจะไกลอ่ะ ไกลกว่านี้
ดูเหมือนกับเพราะว่าน้ำขึ้นหรือเปล่าน้ำเลยไม่ใส
น้ำลดแหละ หรือเปล่า
อย่าเพิ่งดูถูกเพราะว่าพี่ว่ามันยังวนขวาอีกอะ
อืม
เล่นแบบนี้กันเลยเหรอ
คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละเห็นอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามแล้วเดิน อ้อมไปอีกครึ่งกิโลกิโล แต่คราวที่แล้วมันเป็นพื้นเป็นไม้
พื้นไม้
ไม้ เชอร่าหรือเปล่าหรือไม้หนาไม่เหรอ
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีนัดมันจะทำไงรู้ไหม เอาปืนฟาดเลย
อืม
สีหันหน้ามา มองกล้องด้วยดิ
พร้อมนะ
อืม
หรือจะอมน้ำไหนอะถ้าอมน้ำ
ชะอมน้ำไหนชม
ชมพู่น้ำ
มาชะอม
อ่า
ดูแลเครียดเลย
จะอม ชมพู่น้ำไหนชมพู่น้ำ
จ้ะ
ไหนมาม่าขอถ่ายรูปกันสองคนตรงนี้อ่ามอง
ระวังนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาปืนยิงนะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตกลง